คลิปในวันนี้อยู่กับ unit ที่ผมใช้เวลาหามากกว่า 3 เดือนครับสำหรับตัวละครตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นตัวไหน Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัวละครตัวนี้อย่างโกจิต้า GT นั่นเองครับ จริงๆผมก็โอ้โหใช้เวลามากกว่า 3 เดือนตั้งแต่อีเวนต์เปิดตัวมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเทคนิคของผมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีใครได้หรืออะไรไม่ได้ยังไงนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยใช้เวลาแบบข้ามวันข้ามคืนน่ะเรียกได้ว่า 2-3 เดือนเลยนะ ค่าไฟนี่ระเบิดเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะเสียค่าไฟเนี่ยให้ใช้ UgPhone อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ UgPhone เนี่ยสามารถที่จะใช้หรือว่าลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ตัวละครอย่างโกจิต้าเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ตอนผมได้ที่ผมแทบคลั่งนะครับ ก็คือแบบไม่คิดว่ามันจะได้อะก็คือแบบลืมๆแบบเบลอๆไปแล้ว แต่ช่วงนี้มันเป็นโชคดีด้วยครับที่คอนเทนต์ใน patch ล่าสุดเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับคนที่เคลียร์ทุกคอนเทนต์ไปแล้วนะ ส่วนตัวผมก็เลยจะอยู่ใน AFK Chamber ตลอดเวลาแทบจะไม่ลง Portal หรืออะไรเลยนะครับ ตลอดเดือน2ถึง2เดือนที่ผ่านมานะ แต่ในช่วงเดือนแรกๆอะผมจะลงหาแลกหน้านานอยู่ ก็คือหนักหน่อยนะครับ คือผมจะทำ Chamber ไว้สักคืนนึง พอตื่นมามันก็จะมีประมาณ 8-9 หมื่นทุกวันนะครับ แล้วผมก็จะไปสุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นหลักแสนหลักแสนจนไม่รู้แล้วว่าปัจจุบันสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะครับ พอทุกคนได้มาเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ตามมาก็คือแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์สวยๆเลยนะ ได้ unit มาแล้วได้แบนเนอร์สวยๆมาแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะคลั่งแล้วคือผมจะเปลี่ยนเป็นโกจิต้า all around แล้วนะครับ ตัวผมก็คือเรียกได้ว่าจะอวยเต็มกำลังแล้ว ก็จะได้ในเรื่องของฉายามาด้วยนะ จะได้เรื่องของแบนเนอร์มาด้วยนะครับ อาจจะรีวิวช้าไปนิดนึง แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์นะ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ ส่วน cosmetic เนี่ยแสบตาสุดๆนะครับผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับผมจะชอบแค่หางเขาเท่านั้นแหละที่เหลือมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยน่าเสียดายนะครับว่า cosmetic มันไม่สวยสักเท่าไหร่นะแต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่แจ่มมากๆครับในเรื่องของความสามารถของตัวละครนี่แหละเดี๋ยวเราไปอธิบายกันแต่ขออนุญาตเปลี่ยน cosmetic ก่อนเพราะมันแสบตามากๆนะครับตอนนี้ โอเค คือ cosmetic เนี่ยถ้าดูชัดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโมเดลที่แบบอ่ะเป็นหางอย่างนี้แล้วหางมาขยับนะเป็นโมเดลที่หางขยับนะเป็นระดับ Vanguard นะครับต่อมาเรื่องของแอนิเมชันนะแอนิเมชันก็จะยืนเฉยๆเลยผมนึกว่ามันจะเท่กว่านี้บินนิดนึงอะไรเงี้ยแต่น่าเสียดายครับแล้วก็อะไรที่น่าอภิรมย์น้อยที่สุดเลยก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ของชาวไซย่าเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจอมันบูมันทำให้สวยได้นะจอมันบูมันทำให้มันไม่เลอะเทอะได้แต่ ไอ้พวกนี้แม่งทำให้ไม่เลอะเทอะไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้2อันนี้ไปก่อนละกันนะ โอเค อีกอย่างหนึ่งเลยเรื่องของความสามารถเนี่ยผมก็จะพูดก่อนเลยแล้วกันว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆครับถ้าจะใช้ trait อย่างโมนาดนะคือมันเป็นตัวละครวางตัวเดียวไม่ว่าคุณจะมี trait อะไรก็ตามแต่มันจะสามารถวางได้ตัวเดียวนะแล้วก็ความสามารถที่ผมมองว่ามันก็เก่งก็คือพวกแบบบริสเงี้ยโอเคไม่ก็ Dead Eye Ethereal Monad ประมาณนี้แหละครับคือโซล่าเนี่ยมันจะเฉยๆนะแล้วก็พวก Marksman อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ทำให้โกจิต้ามันเก่งมากแต่ถ้า trait แบบงอมๆเลยอ่ะก็มองว่าจะเป็นแบบSwift 3เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโกจิต้าเนี่ยมันจะต้องการความเร็วในการโจมตีสูงมาก damage เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าได้โมนาดเนี่ยเราไม่คุยกันอยู่แล้วมันเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าแบบเป็น choice ดีๆเนี่ยมันคือการ RNG สูงๆครับคือถ้าไม่ใช่ระยะนะหมายถึงว่า passive ของมันเนี่ยมันมีความ RNG มากๆคือสุ่มนู่นสุ่มนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีความไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่มันสามารถที่จะเก่งในระยะยาวได้แต่ณตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยในต้นคลิปเนี่ยผมให้รู้สึกว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับเพราะว่าถ้ามันมีโมนาดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นแหละก็คือมันเก่งแต่ถ้ามันไม่มีอ่ะตัวมันจะไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นอกจากอวยมากๆส่วนตัวผมอ่ะผมอวยมากๆนะผมก็คงจะหยิบมันไปลองเล่นหลายๆที่ดูเพราะว่ามันน่าตื่นเต้นดีคือตัวมันสุ่มนู่นสุ่มนี่เดี๋ยวไปอธิบายเรื่องของ passive จะเข้าใจเองนะครับคือเจ้าโกจิต้าเนี่ยจะเรียกได้ว่า มันไม่สามารถวางได้หลายตัวได้แต่มันมาแทนด้วยกับ skill กด Instant Teleportation ครับคือมันสามารถที่จะ warp ไปตรงไหนก็ได้ใน map cooldown 20 วิก็คือคุณสามารถ warp มันไปได้เรื่อยๆเลย ก็คือแบบไม่ต้องวางหลายตัวไม่ต้องวางแยกๆก็คือใช้ตัวมันเนี่ยขยับไปขยับมาได้ตลอดการเล่นของคุณเลยครับแปลว่าตัวมันเนี่ยจะเก่งในพวกแบบด่านระยะยาวแบบสุดๆเลยด่านไหนที่มันกว้างเล่นนานๆเล่นยาวๆ wave เยอะๆเนี่ยตัวมันจะเก่ง เป็นพิเศษนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านธรรมดาคอนเทนต์ทั่วไปอะไรเงี้ยไม่เหมาะอย่างยิ่งครับ ก็คือผมว่าถ้าระยะยาวควรจะหามาใช้นะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาคงอาจจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ แต่ณตอนนี้มันยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ใช้ตัวอื่นดีกว่านะ โอเค ต่อมานะครับในเรื่องความสามารถละกันนะของโกจิต้านะครับโกจิต้าเนี่ยจะมีความสามารถ 3 อันครับ passive 3อันนั่นเอง อันแรกเนี่ยที่ผมบอกมันจะทำให้เก่งในระยะยาวก็คือกอชาครับ คือความสามารถเนี้ยมันจะไปตรงกับในแอนิเมะดราก้อนบอล GT เลย คือกอชาเนี่ยถ้าใครเปิดเอฟเฟกต์ตอนเล่นเนี่ย จังหวะที่มันตีอยู่เนี่ย โกจิต้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่ออกท่านะครับ 10%ก็คือแบบมันตีออกไปปุ๊บ แล้วท่ามันไม่ออกมาเป็นแบบมันจะได้ยินเสียงเลยอ่ะเป็นเหมือนแบบเสียงมันบอกว่ากอชาเลยอ่ะ คือในอนิเมะเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่มันแกล้งเชงรอนนะก็คือแบบบอสตัวสุดท้ายนั่นแหละนะครับ แล้วในเกมนี้เขาเอามาทำก็คือพอ มันโจมตีออกไปแล้วอ่ะแล้วท่ามันไม่ออกเป็น damage อะครับมันไม่ได้เป็นท่า damage อะ10%ที่จะออกท่านี้นะมันจะ slow ศัตรูทั้งหมด และเพิ่มพลังตัวเอง 5%ครับคือ slow ศัตรูทั้งหมดโดยที่แบบเขาไม่ได้บอกว่าในวงหรืออะไรนะแปลว่ามันจะ slow ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเพิ่มพลังตัวเอง 5%สูงสุดได้ถึง 50%ครับคือเพิ่มได้ถึง 50%เลย จังหวะที่ในทุกๆ 10%ออกท่ากอชาเนี่ยก็คือจะ stack ความสามารถไปเรื่อยๆ ผมเลยบอกว่าระยะยาวเนี่ยไอความสามารถ 10%นี้มันน้อยมากๆ 10%อ่ะมันออกยากมากๆ ตอนผมไปเล่นอ่ะมันคือ RNG มากๆอ่ะก็คือมันสุ่มดวงสุดๆครับ random สุดๆ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะ stack กอชาไปได้เรื่อยๆจนถึง 50%ตัวมันก็จะเก่งกว่าเดิมมากๆนะครับ ผสมกับความสามารถที่ 2 ครับ The Monkey King The Monkey King เนี่ยเป็นความสามารถของหงอคงนั่นเองนะ คือทุกๆ ครั้งที่มันโจมตีเนี่ยมันจะสร้างร่างโคลนแล้วร่างโคลนเนี่ยจะเป็นเหมือน เงาสะท้อนไม่ใช่เงาสะท้อนหรอกมันจะเกิดมาด้านข้างๆเลย และทำตามที่unit ที่มันทำล่าสุดทุกๆ ครั้งที่โจมตีเลยครับ เป็น passive ที่ดีมากๆ คือโจมตีปุ๊บ คุณจะได้ hit อีก hit หนึ่งเลย สมมุติคุณตี 50,000อ่ะตัวผมเนี่ย ถ้าอัพเต็มเนี่ยจะตีอยู่ประมาณ 58,000 ไม่ใช่โมนาถ้าเป็นโมนามันจะแกร่งมากๆ ก็คือตัวผมเนี่ย 58,000โจมตีปุ๊บ ไอโกจิต้าอีกตัวเนี่ย ก็จะออกมาโจมตีเหมือนกันเลยครับ มันก็สามารถ stack ไปได้ถึง 100,000 เลยนะ แล้วก็จะเป็นsupport skill กดอันสุดท้ายครับ instant teleportation นะครับ คือจะได้รับ active skill มาอันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วางตัวไปเลยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่วาร์ปตัวไปใน map ต่างๆในพื้นที่ต่างๆเนี่ย จะส่งผลให้ลดความเร็วโจมตี 20%ถึง 20 วิเลย แปลว่าเราสามารถที่จะเอา 3 passive เนี้ย combo กันได้หมดเลย ก็คือสามารถที่จะวาร์ปเพื่อให้ตัวโกจิต้าเนี่ยออกท่าให้เร็วขึ้น พอท่าที่มันออกเร็วขึ้นเนี่ย โอกาส 10%น่ะที่มันจะออกกอชาในการที่boost พลังอ่ะมันก็จะสูงขึ้น แปลว่ามันเป็นตัวละครที่ควรจะวาร์ปไปวาร์ปมาตลอดเวลา ไม่ควรจะวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ การโจมตีมันออกเรื่อยๆเนี่ยดีมังกี้คิงก็จะทำงานเหมือนกันนะครับพอสุดท้ายแล้วเนี่ย3 skill เนี้ยมันออกแบบ passive มาให้วนแบบสุดโหด เหมือนกันนะครับแต่ตัวละคร damage พื้นฐานมันก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นครับสำหรับโกจิต้านะเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นๆแล้วเนี่ยมันมีตัวละครที่เก่งกว่ามันเลยเป็นตัวละครที่หลายๆคนพูดว่าถ้าไม่โมนาดไม่เล่นดีกว่า นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือผมทำความเข้าใจผิดผมนึกว่าได้มันมาแล้วเนี่ยคุณจะต้อง evo นะ ไปไปมาๆไม่ต้อง evo ผมก็เลย trade stat ให้มันผิดนั่นเองนะเดี๋ยวผมต้องไปทำ Z บวก Z บวกเพิ่มตอนนี้มันเป็น ZZ อยู่ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็ควรจะต้อง trade Z ไปให้ตัวอื่นก่อนแล้วก็ไปทำเป็น Z บวกแล้วเดี๋ยวผมค่อย trade กลับมาที่โกจิต้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าตัวผมอวยแต่ทุกคนไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะเก็บมันเป็นแบบพวกตัว Vanguard อะไรเฉยๆก็ได้แต่ทุกอย่างที่มันออกแบบมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะสมกับความเป็น Vanguard นะมันดูน่าสนใจนะครับแต่หลายๆตัวเนี่ยที่น่าสนใจหลังๆเนี่ยคอนเทนต์มันยังไม่ได้แบบกระจายอะไรให้มันสามารถลงไปเล่นอะไรได้ขนาดนั้นสุดท้ายคือ end game และส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการแข่งขันมากกว่าก็คือเรื่องของทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่คุณอยากได้ตัว Exclusive หรือว่าไปตัวไปไต่บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นในอาทิตย์นี้หรือว่า patch นี้ก็จะเป็นล็อกลีนะครับแล้วก็คิลเลอร์บีนั่นเองนะจากนารูโตะทั้งคู่เลยก็สามารถที่จะหาได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมละกันสำหรับคนที่ดูแล้วก็ถ้าไม่เบื่อก็ดูกันต่อละกันนะครับผมก็เลยมองว่าบริสเนี่ยดีสำหรับมันนะถ้าสุดท้ายคือคุณเกลือมากๆไม่ได้โมนาดหรือว่าไม่ได้เอทีเรียลอะไรอย่างเงี้ยบริสก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับโกจิต้านะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าผมเล่นพวกคอนเทนต์อะไรสั้นๆนะไม่ผ่านนะกับตัวมัน เห็นปะพอมันออกไปโจมตีปุ๊บอะเดี๋ยวมันจะมีมังกี้คิงออกมานะครับสังเกตดูปั๊บเห็นไหมมังกี้คิงเขาจะออกมาซ้ำให้เลยซึ่งมังกี้คิงมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มันเป็นตัวละครที่ควรจะอัพตรงนี้นะไม่งั้นคือคุณจะงงตัวเพราะมันจะมีแฝดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเนี่ยมันอัพไม่ได้แต่อันนี้อัพได้อะไรอย่างนั้น Curve ของโกจิต้าเนี่ยในการอัพเนี่ยใช้ราคาอัพสูงมากๆครับจะสังเกตได้ว่าอัปเกรดเนี่ยมันมีกี่ขั้นนะทุกคนลองดูดิ แต่ความสามารถที่ผมบอกคือมันสามารถ warp ไป warp มาได้เลยพอ warp ปุ๊บเนี่ยจะลดความเร็วเห็นไหม 20% ก็คือมันจะทำให้ท่ากอช่าออกได้สูงขึ้นออกได้เยอะขึ้นแต่สังเกตดู 10% ออกยากมากโจมตีไป 4-5 ครั้งแล้วเนี่ยมันยังไม่ออกเลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่เปิดเอฟเฟกต์เนี่ยทุกคนจะไม่รู้เลยว่าได้เมื่อไหร่นะครับอ่ะเห็นปะเนี่ย เนี่ยได้แล้วครับเนี่ยเมื่อกี้ที่มันฮ่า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  กาชามันก็จะ warp กลับไปแล้วก็จะเบ่งพลังปึ้มเพิ่มไป 5% ก็จะโจมตีแรงขึ้นจากเดิมนะครับพื้นฐานจะแค่ 3.07K เห็นปะมันเพิ่มมาเป็น 4.07K ก็คือเพิ่มมา 1,000 เลยนะ 5% นะมันจะสูงสุดอยู่ที่ 50% แปลว่าสามารถ stack ได้แบบ อันนี้ไม่ใช่ 5% แล้ว เห็นไหม เห็นไหมเพิ่มอีกแล้วครับ กลายเป็น 4.26K ครับ กลายเป็นเพิ่มอีก 5% แต่ว่าตัวมันจะสามารถวางได้ตัวเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะมี trait อะไรก็ตามแต่ อันนี้คือสิ่งที่ คนเลยคิดว่ามันไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ผมว่าถ้ามันวางได้หลายตัวเมื่อไหร่เนี่ย กลายเป็นว่าตัวมันจะโคตรเก่งเลยเว้ย คือถ้ามันวางได้หลายตัวแล้วคุณสามารถ warp ทีมได้เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้ว stat แบบนี้นะ ตัวมันจะโคตรเก่งเลยเว้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกชอบมากๆเลยก็คือพวก skill อะไรของมันอะ ดูดีหมดเลยครับ พวกแอนิเมชันหรืออะไรเงี้ย เท่แบบเท่เลยอะยังไงก็ต้องเก็บอะเนี่ย ดูดิ ถ้ามันโคตรเท่เลยแล้วมันมีซ้ำสองเป็นเหมือน mirror ออกมาด้านข้างไง ดูดิ ปึ้ม เห็นไหม mirror แปลว่าการโจมตีเนี่ย มันจะโจมตีหลายฮิตมากๆทุกคน 8.41 ไอตัวด้านข้างก็เนี่ย 8.41 เหมือนกัน แปลว่ามันจะตีเท่ากับ 2 เท่าอ่ะ แปลว่าถ้ามี Monarch คุณตีเป็นแสนอ่ะ มันเท่ากับว่าการโจมตีครั้งหนึ่งของ โกจิต้าเนี่ย จะตีเป็น 200,000 แล้วหนำซ้ำคือถ้าบวกกับกอชาไปอีกอ่ะร่างเงาร่างโคลนของเขาเนี่ย ก็จะได้รับพลังกอชาไปเหมือนกัน มันเลยกลายเป็นตัวละครที่ ยิ่ง high แบบ high damage high value แบบใส่มันไปเยอะๆเนี่ย ตัวมันจะเก่งมากๆนะครับ แต่ถ้า ทุกอย่างมัน drop มัน down ความสามารถมัน trait มันไม่ดี stat มันไม่ดีเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวละครที่กากจนไม่น่าเล่นเลยครับ คือทุกท่ามันเท่หมดเลยไหม Fusion Barrage ใช่ปะมันเหมือนหงอคงจริงๆเว้ย คือด้วยคำที่ว่าเขาออกมาให้กลายเป็นลิงนี่แหละ เออใน Dragon Ball GT อ่ะ มันเลยกลายเป็นแบบมีความหงอคงสุดๆ ไปเลยเว้ย พอมีความหงอคงมากๆอ่ะ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรเท่เลยเว้ยในคนที่แบบเบียวแบบเบียวเบียวลิงอ่ะ เบียวลิงอ่ะ เออ ในส่วนตัวผมก็ชื่นชอบความสามารถต่างๆของอาซุนหงอคงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระบองเล็กๆ ใส่ในหู หรือว่าจะเป็นความสามารถของการที่มันสามารถที่จะเอาขนตัวเองแยกร่างออกมาเป็นพันร่างได้คล้ายๆกับนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเลยกลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่เท่มากๆครับ แต่ว่ามันใช้เงินอัพเยอะมากจริงๆ แต่สเกลของมันเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าอัพตามตัวละครปกติอ่ะ เนี่ยเห็นไหมจะเพิ่มอีกแล้วครับ ถ้าอัพตามสเกลตัวละครตามปกติเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าแค่อัปเกรด8เนี่ย damage ก็จะพอๆกับพวกตัวละครธรรมดาแล้วนะมันเลยวางหลายตัวไม่ได้ ถ้าวางหลายตัวได้อะเรียกได้ว่ามันจะเก่งโพดจนเกินไปนะครับ28,000เนี่ย ถ้าอัปเกรดแบบไปขั้นแบบขั้น 10 อะไรเงี้ย แล้วตีประมาณ 30,000เนี่ย มันก็เทียบเท่ากับพวกตัวละคร mythic หรือตัว secret ทั่วไปแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็เลยเรียก เอ๊ะเนี่ยเอาอีกแล้วก็ช่าเนี่ย10%ออกเรื่อยๆ เห็นปะคือถ้าคุณเล่น wave นานๆ ด่านนานๆ เนี่ย ตัวละครมันจะ scaling แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดูดิ โคตรเท่เลยว่ะ เนี่ย เพิ่มอีกแล้วเห็นปะ10%ออกรัวๆเลย บิ๊กบาร์บรีม บูม แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือท่าสุดท้ายมันออกมาเป็นกรวยนี่แหละนะครับมันเลยกลายเป็นว่าตัวละครเนี่ยเห็นปะให้ตายเก่งแค่ไหน ระยะออกมาเป็นสามเหลี่ยมเป็นกรวยเนี่ยมันก็จะตีได้แค่ 2-3 ตัวเท่านั้นที่มันเดินผ่านอ่ะเห็นปะ นี่คือความน่าเสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไรคือยังไงตัวมันก็เก่งอยู่แล้วครับถ้าวางในทิศทางดีๆวางเป็นเส้นตรงอะไรเงี้ยมันก็จะเคลียร์มอนได้ดีเหมือนกัน โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ unit ที่ผมหามาเป็นเวลานานกว่า 3 เดือนครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโคจิต้าและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ใครยังไม่ได้หรือใครได้แล้วเนี่ยสามารถมาแชร์หรือมาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับส่วนตัวผมก็ได้เวลาพักและหลายๆคนก็พักไปสักพักแล้วผมขออนุญาต พักตามเลยแล้วกันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย